คลิปนี้เรามาดู Phu Buddho นะครับ Phu Buddho ก็ อยู่หลังโรงพยาบาลค่ายศรีสองรักนะครับ เป็น จุดท่องเที่ยวไหว้พระจุดหนึ่งของจังหวัดเลย ซึ่ง จัดโดยจัดสร้างโดย ค่ายศรีสองรักนะครับ ผู้ที่เราเห็นนี่คือพระพุทธมารวิชัยสิริ ไตรรัตนคุณโดยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถนะครับ ขึ้นมาเห็นภาพมุมสูงนะครับ ที่จอดรถ นะครับ
โอ้ยเหนื่อยอ่ะ นี่มา
พื้นที่ก็ทำได้ดีมากนะครับ ก็เป็น ปูด้วยแกรนิตนะครับ นี่พระบรมธาตุนี่ก็ อยู่บนหินนะครับ คล้ายพระธาตุอินแขวนนะครับ เรามาดูกันนะครับ นี่ครับ เหมือนพระธาตุอินแขวนเลยนะครับ ใครมาจังหวัดเลยก็ เจอค่ายศรีสองรักนะครับ เข้า เลยค่ายศรีสองรักมาเข้าโรงพยาบาลค่ายศรีสองรัก ตรงเข้ามาเลยครับ ทหารยินดีต้อนรับ นี่ฮะ โอ้ สวยงามนะครับ ถ้าปิดทองทาทองนี่ก็ ธาตุอินแขวนจังหวัดเลยแหละครับ นี่นะครับ ตรงฐานของพระพุทธรูปก็มี ที่นั่งชมวิวนะครับทำด้วยไม้สัก นี่ครับ พุทธรูป พุทธลักษณะงดงาม สมส่วนแล้วก็ อมยิ้มนะครับ แสดงความเมตตานะฮะ นี่เป็นที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่จังหวัดเลยที่ทุกคนยังไม่รู้นะครับ นะฮะ Phu Buddho นะฮะโดย ค่ายศรีสองรักนะครับก็ยอมรับว่าทหารเรานี่ก็ ทำแลนด์มาร์คแห่งใหม่ทำได้สวยงาม นะฮะ นี่ภาพมุมสูงนะครับ ที่เราเห็นนั่นคือค่ายศรีสองรักนะครับ เห็นเป็นสนามหญ้า ไกลๆเป็นจังหวัดเลยนะครับ ถนนข้างล่างที่รถวิ่งก็คือถนนเชียงคาน เลยนะครับ ไกลสุดลูกหูลูกตาที่เห็นเป็นอาคารนั่นคือ ราชสถาบันราชภัฏจังหวัดเลยนะครับ เดินมาดูคร่าวๆในแลนด์สเคป นะ เป็นที่ท่องเที่ยว ผมแนะนำให้มาเลยนะครับ ที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่จังหวัดเลย Phu Buddho ครับพื้นที่บนอยู่บนภูเขาแล้วก็ สามารถขับรถขึ้นมาได้เลยแล้วก็ ไม่ไกลจากตัวเมืองนะครับสิบสามกิโลนะฮะ นี่คือสภาพป่า นะฮะ สภาพป่าเป็นป่าไม้อุดมสมบูรณ์โดยป่าเต็งรังนะครับ อุดมสมบูรณ์ นะฮะ นี่เป็นจุดชมวิวจังหวัดเลยตอนคืนก็เป็นจุดชมวิวที่สวย อีกแห่งหนึ่งนะครับ เห็นตัวเมืองจังหวัดเลยแน่นอนนะครับ แล้วก็เห็นพระพุทธรูปนะครับ ลักษณะงดงามมากครับช่างฝีมือดีมากนะครับ ก็จบคลิป Phu Buddho แหล่งท่องเที่ยวไหว้พระแห่งใหม่ของจังหวัดเลย อยู่ หลังโรงพยาบาลค่ายศรีสองรัก จังหวัดเลย ท่านที่จะไปเที่ยวเชียงคาน ขากลับแวะไหว้พระก่อนกลับก็ได้นะครับ ผมแนะนำครับ